สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หัวข้อนี้คือเบิกบุญเบิกบารมีนะคะ เพื่อใช้ในปี 2569 เนาะ ก่อนรับชมรับฟังนะคะ แม่หมอแนะนำให้หยุดคลิปก่อนนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตนะ เบิกบุญเบิกบารมีในสิ่งที่เราเคยทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปล่อยนกปล่อยปลานะคะ หรือว่าจะเป็นสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนา การให้ทาน การรักษาศีล การฟังธรรม นะคะ การช่วยเหลือคน การช่วยเหลือสัตว์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นคุณงามความดีนะคะ การ ทำโรงทานก็ได้นะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทำจิตให้เป็นสมาธินะคะเนาะแล้วก็มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยกำลังสมาธิกำลังจิตจะแรงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วบุญกุศลที่คุณอธิษฐานเบิกมาจะช่วยอะไรคุณได้บ้างนะ มาขอพลังงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกกันเลยนะคะ มาดูซิว่า เมื่ออธิษฐานเบิกบุญนะคะ มาใช้ในปี 2569 แล้วชีวิตของคุณจะเป็นยังไงมานะจะราบรื่นไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอ้โห ใบแรกนะคะ พังทลายมาดูต่อ ศิษย์มีครูนะคะ ยุติธรรม จินตนาการนะคะ อ่อนนอกแข็งในนะ ห้าใบแรกที่เปิดขึ้นมานะคะ เนะสิ่งที่แม่หมอมองเห็นสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ บุญกุศลที่คุณอธิษฐานจิตมาเนี่ยช่วยคุณได้บางส่วนนะคะ ช่วยคุณได้บางส่วนแต่ว่าไม่ได้แบบว่าช่วยได้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ยุติธรรมหรือไพ่ตราชั่งขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกถึงการตัดสินไปตามกระบวนการของกรรม กระบวนการของความยุติธรรม มันเป็นในลักษณะนั้น แต่ถามว่าตัวของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเองเลยเนี่ยนะคะ คุณมีในเรื่องของครูบาอาจารย์ติดตัวมาอยู่แล้วนะคะ ที่คอยปกป้องรักษาคุณอย่างเงี้ยนะคะ ชีวิตของชาวพิจิกก่อนหน้านี้สิ่งที่แม่หมอเห็นนะมันอาจจะเกิดการพังทลาย มันอาจจะเกิดการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้ง ความเสียหายความสูญเสียนะคะ หรือการล้มละลายหรือการ ปิดกิจการใดๆก็ตามแต่นะคะ หรือเกี่ยวกับไฟนะคะ ไฟไหม้เพลิงไหม้อะไรแบบนี้นะคะนะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือเรียกว่าครูบาอาจารย์นั่นแหละนะคะ พยายามช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลา แต่มันไม่เกินอำนาจของกรรม มันไม่เกินกรรมอ่ะพูดง่ายๆ คือมันเป็นแบบนั้นนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็บ่งบอกถึงเขาจะตัดสินไปตามความถูกต้องนะคะ ให้คุณน่ะนะไม่ว่าจะทำธุรกิจกิจการงานใดก็ตามแต่นะ ให้ทำไปในสิ่งที่ถูกต้อง อีกมุมหนึ่งคือเร่งทำความดีนะเร่งทำความดีแบบนี้นะ นะคะเหมือนที่แม่หมอจะพูดไว้เกือบจะทุกคลิปเลยนะประมาณ 90% ของคลิปที่แม่หมอทำเนี่ยนะคะก็จะบอกเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างบุญบารมีทุกวันทำทุกวันเพิ่มทุกวันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเราตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเราจะอธิษฐานจิตเบิกบุญบารมีมาใช้เนี่ยเราจะได้มีกองบุญบารมีของเรานะคะถ้าเราไม่ทำตรงนี้เลยเราไม่มีบารมีตรงนี้เลยเราจะไปเบิกกับใครไม่ได้เราจะไปขอกับใครก็ไม่มีใครให้นะทุกอย่างต้องสร้างเหตุด้วยตัวเองอันนี้แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมแม่หมอถึงต้องบอกว่าทั้งต้องทำทุกวันนะทำเล็กทำน้อยทำมากทำขนาดไหนทำทุกวันทำอะไรได้ให้ทำนะคะวันนี้สวดมนต์ได้สวดวันนี้นั่งสมาธิได้นั่งนะคะวันนี้ให้ทานปล่อยปลาหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย นะหรือไม่ก็ฟังธรรมนะขับรถไปทำงานอ่ะขณะรถติดๆอ่ะนะฟังธรรมไปด้วยแบบนี้ก็ได้คุณก็ได้บุญกุศลแล้วนะมันเป็นในลักษณะนั้นนะคะแต่ถามว่ามันก็ไม่เชิงว่า ไพ่มันยังเปิดไม่หมดเนาะเพิ่งแค่5ใบแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยอธิษฐานจิตเบิกบุญในครั้งนี้จะมาช่วยอะไรได้อีกนะแต่5ใบแรกมันเป็นประมาณนี้ว่านะคะทุกอย่างเนี่ย มันจะว่าไปมันยังเหมือนกับว่าอกุศลกรรมเนอะมันยังอาจจะยังมีเยอะอยู่นะคะมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ด้วยนะสำหรับชาวพิจิกใครที่ ไพ่เขาบอกแบบนั้นนะใครที่มีบุญวาสนาเก่ามาดีนะคะการตัดสินมันจะไปในทางที่ดี ใครที่บุญกุศลน้อยนะคะหรือทำวิบากกรรมมาไม่ทำไม่ดีมามากอ่ะมันก็จะตัดสินไปในทางที่ไม่ดีมาไม่ดีนะแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเข้าใจปะคือจากที่จะเจอหนักมากๆเลยอ่ะให้มันเบาขึ้นแค่นั้นเองนะคะคือบุญกุศลจะช่วยให้คุณเบาขึ้นนะคะเป็นในลักษณะนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องสร้างบุญสร้างบารมีให้มากขึ้นแบบนี้ แม่หมอถึงได้บอกว่าก่อนที่จะฟังคลิปเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะให้มีสมาธิสมาธิมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะดึงดูดได้แรงอ่ะ นะเป็นในลักษณะนั้น นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้คุณเข้มแข็งนะเข้มแข็งให้มากแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็จะผ่านไปเองมันเป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อนะ มาดูกันต่อนะคะมาดูซิไพ่จะบอกอะไรอีกนะคะชาวพิจิกมาดูกัน ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะอธิษฐานจิตเบิกบุญเบิกบารมีนะคะมาใช้ในปี 2569แข็งนอกอ่อนในอันนี้อ่อนนอกแข็งใน นะเหมือนการทำให้มัน balance กันก็ได้ด้วยนะคะผู้คุ้มครองเห็นไหมแล้วติดกับไพ่ใบนี้ด้วยคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยนารีอุปถัมภ์แล้วก็ อะไรนะติดเบ็ดนะแล้วก็เป็นมิตรสหาย ส่วนใหญ่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะมันเหมือนกับว่า ต้องเร่งสร้างคุณงามความดีนะคะการอธิษฐานจิตครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จที่สวยงามที่คุณจะพึงพอใจมากเนาะเท่าที่แม่หมอมองนะคะมันเหมือนกับว่ายังเป็นไพ่ที่ตักเตือนคุณเยอะอยู่นะคะให้ระวังคำพูดที่จะใช้กับสังคมนะคะระวังติดกับดักตัวเองด้วยทำยังไงได้ผลอย่างนั้นจริงๆเลยเนี่ยไพ่มันพูดขึ้นมาแบบนั้นนะคะระวังติดกับดักเรื่องคำพูดตัวเองหรือว่าคำพูดตัวเองจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนเอง มันเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของการถูกหลอกด้วยนะบางคนเจอการสร้างภาพนะคะหรือคุณสร้างภาพหลอกคนอื่นก็ได้นะคะแต่บางคนก็คือคุณเจอการสร้างภาพมาหลอกคุณแบบนี้ให้คุณโอนเงินให้คุณเสียเงินเนี่ยมันเป็นแบบนี้ได้เลยการถูกหลอกถูกโกงนั่นเองนะแล้วก็ระวังเรื่องคำพูดคำจาให้ดีนะคะ การเข้าสังคมเหมือนกันก็ระวังมีปัญหาได้ มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะดีนะอย่างดีอย่างหนึ่งตรงที่คุณมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะถ้าไม่งั้นน่ะมันเสียหายไปมากกว่านี้นะแม่หมอบอกเลยนะคะการอธิษฐานจิตเบิกบุญในครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า เหมือนเราเรียกร้องบุญของเราแล้วแบบเทวดาเขามองเห็นน่ะเขาก็มาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะก็มาช่วยปกป้องคุณน่ะมันเป็นในลักษณะนั้น นะ นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงเนี้ยเวลาเขาเข้ามาปกป้องอ่ะเขาก็จะช่วยให้คุณปลอดภัยนะคะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็จะช่วยให้ปลอดภัยหนึ่งเป็นลักษณะนี้นะคะปรับสมดุลด้วยระหว่างภายนอกกับภายในจิตใจของตัวคุณเองอ่ะนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะให้จริงใจเนาะให้จริงใจอย่าใส่หน้ากากแต่สำหรับบางคนบางท่านก็ระวังเจอคนใส่หน้ากากเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะแล้วเข้ามาก็จะทำให้เกิดการเสียหายได้เนาะ เป็นลักษณะนั้นนะคะ ดวงมีเสน่ห์อยู่นะคะจะมีโชคลาภแบบเสน่หานะแต่ต้องระวังการผิดศีลผิดธรรมให้มากต้องระวังตรงนี้ให้มากนะ โชคลาภแบบเสน่หามีคนมาให้ฟรีๆมีคนมาหลงเสน่ห์แล้วแบบ คือเรียกว่าเจอพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มอ่ะแบบนั้นได้นะคะ ด้วยบุญบารมีก็จะดึงดูดคนมาแต่ต้องระวังการผิดศีลผิดธรรมแค่นั้นเองเลยนะเพราะว่าการเปิดไพ่อันนี้มามันก็บอกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็ลดละเลิกนะแล้วก็ทำความดีเพิ่มขึ้น มาดูกันต่อนะ พลุแตก ยั่วยวนเห็นไหมอันนี้เสน่ห์นารีอุปถัมภ์ก็คือมีเสน่ห์นะอันนี้ ยั่วยวนเห็นไหมแล้วก็นี่ลูกรักพระแม่นะคะ ไพ่สลับกลับกันได้เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งรักสวยรักงามแล้วก็ผู้เป็นพ่อ นะชาวพิจิก ระวังการถูกยั่วยวนนะคะการถูกยั่วยวนให้หลงไหลต่างๆนานาแบบนี้นะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่ผิดนะต้องระวังมากๆเลยนะแม่หมอเตือนแล้วเตือนอีกนะเนี่ยเพราะไพ่เขาขึ้นมาก็จะต้องพูดนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาย้ำมันต้องมีนัยยะนะคะทำไมถึงย้ำแล้วย้ำอีกมีหลายใบอะไรแบบนี้ นะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะยั่วยวนไปทำในสิ่งที่ผิดยั่วยวนในเรื่องของกามโลกีตัณหากามารมณ์แบบนี้นะคะบางครั้งการเงินก็หมดไปกับในเรื่องของกามโลกีนะคะหมดไปกับความลุ่มหลงต่างๆนานาแบบนี้ได้นะคะแล้วก็ระวังจะแบบชื่อเสียงโด่งดังเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะไม่ว่าเราจะถูกคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตหรือว่าเราเป็นคนแบบนี้นะระวังมันจะแบบชื่อเสียงดังกระชอน ขจรขจายไปเลยอ่ะมันเป็นลักษณะนั้นแต่คือดังในด้านนี้ดังไม่ดีแล้วดังแบบรวดเร็วเลยนะเรื่องไม่ดีเนี่ยนะคะดังเป็นไวรัลข้ามคืนไปเลยระวังคลิปหลุดภาพหลุดอะไรแบบนี้ด้วยนะ นะคะ ต้องระมัดระวังตัวนะแต่มีไพ่อะไรรู้ไหมลูกรักพระแม่นะคุณดูดินะคะ มันก็บางคนอะว่างี้ดีกว่า <coughs> ถ้าใครสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวไม่แรงพอหรือว่ามีกำลังบุญไม่มากพอที่จะช่วยคุณได้สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะเรื่องคลิปหลุดเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ยที่แม่หมอพูดไปอะนะ แต่ถ้าใคร มั่นใจมีครูบาอาจารย์แน่นเลยมีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะดูแลคุณ เขาจะปกป้องคุณ เขาจะปกป้องคุณทำให้คุณไม่เสื่อมเสียและไม่เสียหายนะคะหรือขจัดปัดเป่าคนแบบนี้ออกไปจากชีวิตของคุณได้ เพราะฉะนั้นนึกถึงช่วงนี้นะจะทำอะไรก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้มากๆเลยนะคะ นะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาจริงๆแล้วว่าตัวคุณก็พออธิษฐานจิตเบิกบุญเบิกบารมีมาแล้วเนี่ยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เมตตาคุณมากขึ้นด้วย นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การสนับสนุนคุณมากขึ้นด้วยเป็นลักษณะนั้นนะ จะรักตัวเองมากขึ้นนะคะจะรักตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็แต่ว่าอย่าลืมตรงที่เรื่องความหลงไหลอ่ะนะความหลงไหลหรือด้านกามอารมณ์เนี่ยแม่หมอจะบอกว่าตรงคำว่ากามมันไม่ได้หมายถึงเรื่องทางเพศเสมอไปนะบางครั้งหลงไหลในเรื่องหน้าตาหลงไหลเกี่ยวกับการฟังเพลงฟ้อนรำซีรีส์หลงไหลเกี่ยวกับ หลงรูปตัวเองเนี่ยอย่างนี้ก็ได้หรือไปหลงรูปคนอื่นก็ได้อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ากามเนาะ นะคะอยากสวยอยากหล่ออยาก ตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้ นะ มันก็เป็นไปได้ นะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ช่วงนี้มีเสน่ห์มากขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขกับทางโลกมากขึ้นนะเมื่ออธิษฐานจิตเบิกบุญมาแล้วเนี่ยนะคะความสุขมันก็จะมีมากขึ้นแหละนะแต่อย่างที่บอกอย่าลืมสิ่งที่ไพ่เขาบอกให้ระมัดระวังในช่วงต้นนะคะ เป็นลักษณะนั้นบางคนมีเกณฑ์ที่จะมีลูกเนาะมีลูกได้นะคะ เบิกบุญเบิกบารมีมาปุ๊บได้ลูกมาเลยนะคะลูกหน้าตาจะสวยนะแม่หมอบอกเลยลูกจะสวยหล่อนะคะ นะไม่ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายถ้าคุณมีลูกในช่วงนี้ลูกคุณจะสวยแล้วก็หล่อแล้วเขาก็แต่จะเป็นคนหลงนะเป็นคนหลงรูปหลงตัวเองอ่ะเขาจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นคนเจ้าสังคมนะคะคือสังคมเยอะเพื่อนเยอะเนี่ยมีเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะ มาดูกันต่อนะคะอีก5ใบสำหรับนี้มาดูกัน อธิษฐานจิตเบิกบุญเบิกบารมีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นยังไงอีกนะมาดูกันนะคะมา ราหูมาอีกแล้วเมาไม้สิงสถิตโอ้ ผู้เป็นแม่นะคะแล้วก็สำเร็จได้ไว นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลังอีกแล้วเห็นไหมแล้วก็ถูกครอบงำโอ้โหตะละไบของคุณนะ มันค่อนข้างที่จะ ต้องสร้างบารมีเพิ่มอีกมากๆเลยทีเดียว นะคะ นะต้องสร้างบารมีเพิ่มอีกมากๆเลยทีเดียวคุณหลงง่าย นะจะหลงง่ายมากๆนะคะโชคดีอยู่เรื่องเดียวคือพออธิษฐานปุ๊บเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารวมตัวกันปกป้องคุณมันเหมือนกับว่าเขารู้เนาะว่ามันจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับคุณหรือคุณจะถูกอะไรครอบงำแล้วทำสิ่งที่ผิดทำสิ่งไม่ดีอ่ะนะคะพอคุณอธิษฐานปุ๊บเนี่ยพอบุญตรงนี้มาช่วยปุ๊บเหมือนดึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยดึงบุญตรงนี้เหมือนมาเป็นสิ่งหนุนหลังคุณน่ะเพื่อปกป้องคุณเพื่อไม่ให้คุณเจออะไรที่มันหนักเกินไปหรือถลำลึกเกินไปเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นจริงๆนะคะแล้วจะช่วยให้คุณสำเร็จอะไรก็สำเร็จได้ไวด้วย นะคะจะทำให้มันง่ายขึ้นเอาเรียกว่ามาช่วยแล้วกันบุญมาช่วยให้ง่ายขึ้นนะในขณะที่สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยคุณจะต้องเจอนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยแหละ นะ มันเป็นลักษณะนั้นนะคะมีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือเรียกว่าพออธิษฐานปุ๊บบุญนั่นแหละก็มาคุ้มครองคุณนะดูไพ่ถูกครอบงำสิเห็นไหมกำลังหมกมุ่นนี่เปิดท้ายด้วยละเปิดด้วยราหูนะ เปิดด้วยราหูนะคะ ปิดด้วยราหูใหญ่ นะปิดด้วยราหูใหญ่นะคะคุณดูนะเป็นความการถูกครอบงำระวังการถูกครอบงำการถูกอิทธิพลครอบงำการหลงผิดคิดผิดทำผิดสิ่งที่ไม่ดี เนี่ยแบบนี้เลยมันจะเกิดขึ้นได้ นะคะพยายามแผ่เมตตาไปมากๆนะคะมีเมตตาจิตมากๆแผ่เมตตามากๆนะเมตตาเป็นเหมือนแสงสว่างเหมือนไฟฉายอะนะคะเคลียร์ทางสองทางให้คุณเดินได้สะดวกแบบนี้เป็นต้นพอเราแผ่ไปนะสิ่งไม่ดีก็กระจายออกไปเนี่ยเหมือนไฟฉายอะนะทำให้คุณเห็นทางได้แบบนี้เลยนะคะ นะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะคะเปิดใจรับโอกาสดีๆที่จะเข้ามาด้วยแล้วก็เปิดใจในเรื่องของการสร้างบุญกุศลให้มากขึ้นด้วยนะชาวพิจิกนะคะแล้วทุกอย่างมันจะง่ายมันจะราบรื่น ไพ่นี้เป็นผู้เป็นแม่มาอีกแล้วนะอันนั้นผู้เป็นพ่อเนอะก็มีเกณฑ์ที่จะมีลูกใช่ไหม นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีลูกมาเกิดได้อะมาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไร สำหรับนี้แม่หมอใช้ไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ จะได้เป็นสิริมงคลนะ แก่ตัวชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกด้วยนะ มาดูกัน เบิกบุญเบิกบารมีนะคะ เพื่อใช้ในปี 2569 ดูกันนะบุญจะช่วยอะไรได้บ้าง ไพ่นี้คือ Openness เปิดใจ Healing Nurture นะคะความรักของผู้เป็นแม่มาอีกแล้ว Fulfillment คุณจะมีความรักเข้ามาเติมเต็ม นะชาวพิจิกนะคะ Openness เลยนะคะคือในเรื่องของการเปิดใจนะเปิดใจให้โอกาสและให้อภัยนะทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวคุณเอง มันเป็นในลักษณะนั้น สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือยอมรับฟังความคำแนะนำหรือความคิดเห็นของคนอื่นด้วยบางครั้งเขาอาจจะเตือนคุณอะอะไรแบบนี้นะคะเขาอาจจะเตือนคุณก็ เปิดใจรับฟังนะเปิดใจให้โอกาสด้วยแล้วก็ให้อภัยเนาะ แล้วก็คุณจะมีความสุขมากขึ้นอะ <coughs> ถ้าคุณทำได้นะคะมันเหมือนมีไพ่ healing ขึ้นมานะคะไพ่เยียวยาจิตใจของคุณเองนั่นเอง นะ การได้รับการดูแลการบำรุงรักษาในด้านจิตใจเดี๋ยวมันจะฟื้นฟูขึ้นบางคนเป็นโรคก็จะฟื้นฟูขึ้นได้รับการรักษาได้รับการเยียวยานะคะหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองก็กลับมาดูแลตัวคุณเองแบบนี้เลย นะ ช่วงนี้นะพออธิษฐานเบิกบุญเบิกบารมีปุ๊บเนี่ยผู้ใหญ่จะเมตตาขึ้นมาทันทีเลย ผู้ใหญ่จะเมตตาอบอ้อมปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือคุณเป็นลักษณะนั้นนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเรียนรู้นะไปศึกษาไปวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะแล้วทุกอย่างเนี่ยมันแยบยลมากๆเลยนะคะ นะมันมีไพ่ตาทิพย์ขึ้นมาด้วย <coughs> มันเหมือนกับว่าคุณจะรู้เห็นอะไรที่มันเหนือธรรมชาติก็ได้แต่อีกมุมนึงมันคือคุณจะเรียนรู้อะไรได้ลึกซึ้งมากกว่าที่คนอื่นเขาจะเรียนได้อะเข้าใจปะ คือมันเหมือนมีญาณปัญญา มันเหมือนมีญาณตรงเนี้ยเกิดขึ้นเวลาเราอธิษฐานปุ๊บอะของเก่ามันมาจากอดีตชาติ บางคนเคยเจริญฌานมาอย่างเงี้ยเนาะ เคยมีอภิญญา เคยมีตาทิพย์มา พออธิษฐานจิตเบิกบารมีปุ๊บเนี่ย สิ่งเก่าๆมันกลับมาได้ นะคะ ตรงนี้เนี่ยทำให้คุณรู้แจ้งจากภายใน บางคนมีเซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่น มีความสามารถพิเศษอื่นๆ อะไรที่มันผุดขึ้นมา จากที่คุณก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอ่ะ อยู่ๆอธิษฐานปุ๊บของเก่ามันกลับมาปุ๊บมันมีขึ้นมาเลยอยู่ๆก็รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเลยว่าเฮ้ยอะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นในลักษณะนั้น อยู่ๆก็มีความสามารถที่จะทำอะไรบางอย่างได้เกิดขึ้นมาเลยเนี่ย เป็นแบบนี้ได้ มาดู5ใบสุดท้ายนะคะ Positive outlook คิดบวก เห็นไหมมีแต่ไพ่เปิดใจไพ่คิดบวก มันจะต้องมีอะไรสักอย่างเนาะชาวพิจิก นะคะ รักตัวเองให้มากๆ เห็นไหมแล้วคุณก็จะกลับมารักตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวจะได้รับพรด้วยนะ สร้างสิ่งดีๆ เยอะๆเห็นไหมเป็นไพ่ขอพรเป็นไพ่ทำความดี เป็นไพ่ให้แบบรู้จักนอบน้อมอ่ะ ให้รู้จักนอบน้อมหรือว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ รู้จักกราบไหว้บูชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่มีบุญคุณคนที่มีพระคุณนะ คิดบวกเปิดใจให้กว้างนะ อย่างที่แม่หมอบอกเลยต้องให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสคนอื่นแบบนี้ เนี่ยมันเป็นในลักษณะนั้นมีทัศนคติที่เป็นเชิงบวกอะนะหรือคิดในแง่บวกมากขึ้น คนที่สบายใจที่สุดก็คือตัวคุณเองแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น แล้วเดี๋ยวมันจะมีประสบการณ์หรือมันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างหลากหลายนานาชนิดนะคะ เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เปิดใจที่จะเรียนรู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีความสุขกับมัน คุณจะทำมันได้แล้วมีความสุขกับมัน มันก็จะเป็นในลักษณะนั้นไปนะคะ ช่วงนี้นะ เดี๋ยวขอพรอะไรจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะสำหรับชาวพิจิกนะ ก็อธิษฐานจิตขอพรไปด้วยเลยนะในตอนนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เปิดไพ่มาเนี่ย คุณสามารถขอพรได้นะ คุณสามารถขอพรได้แล้วเป็นช่วงจังหวะเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พร้อมที่จะให้พรคุณด้วย เห็นไหมว่าแต่ละใบเนี่ยนะขึ้นเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลองสิ่งที่เขาอยากแนะนำคืออยากให้คุณลองขอพรดูนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ แต่ว่า พรที่คุณขอเนี่ยต้องไม่เกินกรรมนะแม่หมอต้องบอกก่อนบางคนนะคอมเมนต์มาขออธิษฐานให้ได้100 ล้านพันล้าน บางครั้งอ่ะมันเกินไปไหมมันเกินกับพื้นฐานระดับเราที่เราเป็นอยู่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอธิษฐานแบบนั้นคุณจะเสียฟรีนะเพราะมันเกินกรรมพอมันเกินกรรมคุณก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นอธิษฐานในที่มันพอจะเป็นไปได้อะนะในระดับชีวิตประจำวันของเราอะที่พอจะเป็นไปได้เราก็อธิษฐานนะคะที่มันไม่เกินกรรม นะถ้าเราอยากที่จะได้ดีอะไรขึ้นมากขึ้นกว่านี้เราก็ต้องสร้างบารมีเพิ่ม มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะก็จะโชคดีแล้วล่ะนะคะแต่ก็ นะไปอธิษฐานจิตนะแล้วก็สิ่งที่เขาบอกก็คือรักตัวเองมากๆนะ รักตัวเองมากๆโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์เนาะขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ